ยินดีต้อนรับสู่รวยจริง รุยจริง ช่องที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณเคยฝันไหมว่าจะสามารถสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ โดยไม่ต้องมีทุนเยอะ ไม่ต้องมีconnection แค่ใช้ความรู้ ความพยายาม และเวลาของคุณเอง คลิปนี้จะพาคุณไปเรียนรู้ทีละขั้น จากศูนย์ สู่รายได้หลักหมื่นต่อเดือน ผ่านช่องทางออนไลน์ที่ใครๆ ก็เริ่มได้จริง ตอนที่ หนึ่ง เปลี่ยนความคิดก่อนเปลี่ยนรายได้ ทุกความสำเร็จเริ่มจากความคิด ก่อนจะมีรายได้หลักหมื่นจากออนไลน์ คุณต้องเริ่มจากการเปลี่ยน mindset ของตัวเองก่อน หลายคนล้มเหลวเพราะมองว่าออนไลน์คือรวยเร็ว แต่ความจริงแล้วมันคือสนามของคนที่อดทนเรียนรู้ และลงมือทำต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น คนที่เริ่มขายของออนไลน์วันแรก มักจะยังไม่มีคนซื้อ แต่คนที่ทำต่อเนื่อง สาม เดือน หก เดือน ยอดเริ่มมาแบบไม่รู้ตัว ดังนั้น ถ้าคุณเริ่มจากศูนย์ จงอดทนมากกว่าที่คุณคาดคิด เพราะเงินออนไลน์มาช้าแต่ชัวร์ตอนที่ สอง รู้จักช่องทางรายได้ออนไลน์ รายได้ออนไลน์มีหลากหลายรูปแบบ แต่ผมจะพาคุณดู ห้า ทางหลักที่คนเริ่มจากศูนย์สามารถทำได้จริง หนึ่ง. ขายของออนไลน์ Shopee TikTok Shop หรือ Facebook Page เริ่มจากสินค้าในบ้าน หรือสินค้าราคาถูกจากตลาด ถ่ายรูปให้สวย เขียนแคปชั่นโดนๆ ใช้คลิปรีวิวสั้นๆ ใน TikTok ดึงดูดคนดู ยกตัวอย่างเช่น คนเริ่มจากขายสบู่ก้อนละ ยี่สิบ บาท ทำคลิปรีวิวเอง ยอดวิวหลักหมื่น ขายได้เดือนละ หมื่นสองพัน บาท สอง. ทำคอนเทนต์ YouTube TikTok หรือ Reels ใช้โทรศัพท์ถ่าย เนื้อหาที่นิยมเช่น จัดอันดับ สาระเงิน แรงบันดาลใจ รีวิว ยกตัวอย่างเช่น ช่องเล็กๆ สามพัน sub แต่มีรายได้จากโฆษณาและสปอนเซอร์ รวมกว่า หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน สาม. ทำ Affiliate หรือขายสินค้าคนอื่น รับค่าคอม สมัครกับ Shopee Affiliate Lazada หรือ Involve Asia แชร์ลิงก์ในคลิปหรือเพจของคุณ ได้ค่าคอม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อการขาย ยกตัวอย่างเช่น แชร์ลิงก์สินค้าราคา พัน บาท ขายได้ ร้อย ชิ้น รับค่าคอม ห้าพัน บาทง่ายๆ โดยไม่ต้องสต็อกของ สี่. เขียนบทความ ทำบล็อก หรือทำเพจความรู้ ถนัดเขียนก็สร้างรายได้จาก AdSense หรือรับรีวิว ยกตัวอย่างเช่น เพจเรียนรู้วันละนิด เขียนคอนเทนต์วันละโพสต์ ผ่านไป หก เดือน มียอดวิวหลักล้าน ได้ค่าโฆษณาหลักหมื่นต่อเดือน ห้า ขายคอร์สหรือความรู้ของคุณเอง ถ้ามีทักษะเช่น แต่งรูป ทำคลิป ขายของ ทำเป็นคอร์สหรืออีบุ๊กแล้วขายผ่านช่องของคุณเอง ตอนที่ สาม เริ่มยังไงถ้าไม่มีทุน ไม่มีทุนไม่ใช่ปัญหา เพราะในยุคนี้คุณสามารถใช้เครื่องมือฟรีเกือบทั้งหมดในการเริ่ม ยกตัวอย่างเครื่องมือฟรีที่ใช้ได้เลยคือ Canva สำหรับออกแบบกราฟิก CapCut หรือ วี เอ็น สำหรับตัดต่อคลิป ChatGPT สำหรับช่วยเขียนสคริปต์ TikTok หรือ YouTube สำหรับเผยแพร่ฟรี เคล็ดลับคือ อย่ารอพร้อม แต่ให้เริ่มแล้วค่อยเรียนรู้ คุณจะไม่มีทางรู้ว่าอะไรเหมาะกับคุณ จนกว่าคุณจะเริ่มลงมือทำจริง ตอนที่ สี่ วิธีขยายรายได้ให้ถึงหลักหมื่น เมื่อเริ่มมีรายได้เล็กๆ เช่นวันละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาท สิ่งต่อไปคือการขยายระบบ วิธีขยายรายได้มีดังนี้ หนึ่ง. ทำซ้ำสิ่งที่ได้ผล เช่น คลิปที่ยอดวิวสูง ทำเพิ่มแนวเดียวกัน สอง. สร้างหลายช่องทาง เช่น จาก TikTok ไป YouTube Shorts สาม. เก็บฐานแฟน ใช้ ไลน์ โอ เอ หรือ Facebook Group สี่. เริ่มใช้โฆษณาหรือจ้างพากย์เสียง เอ ไอ เพื่อเพิ่มคุณภาพคอนเทนต์ ตัวอย่าง เพจเล็กๆ ขายสินค้าผ่านคลิปรีวิว ลงทุนลงโฆษณา สองร้อย บาทต่อวัน ยอดขายโตจาก ห้าพัน เป็น หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ตอนที่ ห้า เคล็ดลับความสำเร็จของคนที่เริ่มจากศูนย์ หนึ่ง. ทำทุกวัน แม้วันละนิด สอง. ศึกษาตลอดเวลา ดูช่องคู่แข่ง ฟังหนังสือเสียง สาม. อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่ให้เปรียบกับเมื่อวานของเราเอง สี่. สร้างคุณค่าให้คนดู คนอ่าน คนซื้อ ห้า. รักษาวินัยทางการเงิน แยกรายได้ รายจ่ายให้ชัด จำไว้นะครับ ออนไลน์ไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวย แต่มันคือทางยาวที่มั่นคงสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ จากศูนย์ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรเลย แต่หมายความว่า คุณมีโอกาสจะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ ล้วนเคยเริ่มจากศูนย์เหมือนคุณทั้งนั้น ถ้าคลิปนี้ให้แรงบันดาลใจกับคุณ อย่าลืมกดติดตามรวยจริง Channel เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตทั้งเรื่องเงินและความคิด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ